สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Top of Life ของผม Top นะครับ วันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาของท่านที่เป็นชาวลัคนาราศีพิจิก ประจำเดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2567 นะครับเดี๋ยวเราเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับในช่วงปลายเดือนเมษายนปี 2567 ก็คือวันที่ 30 เมษายนจะมีดาวศุภเคราะห์ใหญ่ หัวหน้าดาวศุภเคราะห์ก็คือดาวพฤหัสบดี ยกย้ายจากราศีเมษเข้ามาสู่ที่ราศีพฤษภ เข้ามาสู่ที่เรือนปัตนิ ของชาวลัคนาราศีพิจิก ตรงนี้เนี่ยจะส่งผลให้ ทางด้านคนรักคู่ครอง คู่ค้าคู่สัญญาลูกค้าของท่านเนี่ยจะสร้างผลประโยชน์ สร้างกำไรสร้างเงินทองให้กับตัวท่านมากขึ้นดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะและเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุนั่นก็หมายความว่าคนรักคู่ครองของท่านเนี่ย มีส่วนช่วยในเรื่องการสร้างรายได้การสร้างทรัพย์สิน ทางด้านอสังหาริมทรัพย์อาจจะเป็นทางด้านที่ดินรถยนต์หรือคนในครอบครัวของท่านคนที่บ้านของท่านอาจจะมีส่วนช่วยในการเข้ามาจัดการดูแลกิจการของท่านเกี่ยวกับเรื่องการค้าการทำงานที่มีคู่ค้ามีคู่สัญญาอาจจะช่วยเพิ่มลูกค้าให้กับท่านช่วยติดต่อเจรจาหาลูกค้าให้ท่านใหม่ๆเพิ่มขึ้นแบบนี้ก็เป็นไปได้สำหรับท่านที่ทำงานบริษัทมีนายจ้างบริษัทที่จ้างท่านเจ้านายที่จ้างท่านก็จะให้ผลประโยชน์ในด้านของรายได้ผลประโยชน์และการเงินกับตัวท่านที่ดีมากขึ้นในปีนี้ดาวพฤหัสบดีเข้ามาในภพปัตนิแบบนี้อาจจะหมายถึงท่านจะได้รับการอุปถัมภ์จากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นคู่ค้ารายใหม่ที่เป็นคู่สัญญารายใหม่หรือท่านอาจจะเจอลูกค้ารายใหญ่ที่มีศักยภาพดีกว่าลูกค้ารายเดิมๆที่ท่านเคยเจอมาสรุปว่าท่านจะได้รับผลประโยชน์ในเรื่องของคู่ค้าคู่สัญญาบริษัทที่ไปติดต่อด้วยและได้รับผลประโยชน์ที่ดีจากลูกค้าที่เข้าไปติดต่อด้วยเหมือนกันครับด้านหนึ่งสำหรับท่านที่เป็นคนโสดอาจจะได้พบคู่ครองได้เจอคนรักได้เจอเนื้อคู่จากการที่ คนในครอบครัว คนที่เป็นญาติท่านคนที่อยู่ในบ้านท่านเนี่ยช่วยแนะนำส่งเสริมมาให้ก็ได้ครับหรือถ้าเกิดท่านมีคนรักคู่ครองอยู่แล้วชีวิตความรักคู่ครองของท่านก็จะราบรื่นมีความสุขดีครับสำหรับเรื่องที่ผมอธิบายไปข้างต้นเนี่ยจะเป็นเรื่องราวที่ดีที่สุดเลยนะครับสำหรับท่านที่เป็นชาวลัคนาพิจิกสำหรับปีนี้ทั้งปีต่อไปช่วงวันที่ 7 พฤษภาคมดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะยกย้ายเข้ามาสู่ราศีเมษซึ่งเป็นภพอริของท่านที่เป็นชาวลัคนาราศีพิจิกลักษณะนี้เนี่ยก็จะต้องทำนายว่าท่านอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องการเจรจาการสื่อสารเรื่องการทำเอกสารสัญญาต่างๆอาจจะมีอุปสรรคปัญหาให้ท่านต้องแก้ไขเรื่องการสื่อสารข่าวสารต่างๆอาจจะมีอุปสรรคความล่าช้าเกิดขึ้นอีกด้านหนึ่งก็คือ บางทีช่วงนี้เนี่ยท่านอาจจะต้องเจอกับเรื่องราวเก่าๆปัญหาเก่าๆที่เคยเกิดขึ้นหรืออริเก่าๆนะครับคนที่ท่านอาจจะไม่ค่อยชอบพอนักหรือว่าคนที่ไม่ค่อยชอบท่านที่เป็นคนเก่าๆอาจจะมาพบเจอกับท่านได้ในเดือนนี้อาจจะมีการสื่อสารมีการพบเจอกันนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเรื่องลาภผลเรื่องความสำเร็จต่างๆสิ่งที่ท่านหวังไว้ถ้าเป็นในเดือนนี้เนี่ยพอดาวพุธย้ายเข้ามาก็อาจจะมีอุปสรรคให้แก้ไขบ้างแต่ถ้าเกิดอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องระวังนะครับก็คือบางท่านเนี่ยอาจจะมีโรคเก่ากำเริบนะครับ เรื่องโรคที่ท่านเคยเป็นในอดีตแล้วมันหายไปแล้วนะครับในช่วงนี้อาจจะ กลับมากำเริบอีกอาจจะเป็นสุขภาพในช่องปากช่องฟันนะครับแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับบางท่านอาจจะเจ็บคอปวดเหงือกปวดฟันนะครับส่วนบางท่านที่เคยมีปัญหาหนี้สินค้างคาไว้แล้วยังไม่ได้ชดใช้ มีค่าใช้จ่ายบางอย่างที่ท่านลืมที่จะไปจ่ายค่างวดนะครับบางทีในเดือนนี้เนี่ยเจ้าหนี้อาจจะมาทวงท่านก็ได้เป็นหนี้สินเก่าๆที่เราเคยติดค้างเขาไว้แล้วเขามาทวงนะครับก็ให้ท่านดูแลตรงนี้ด้วยนะครับต่อไปวันที่14พฤษภาคมนะครับดาวอาทิตย์ยกย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภนะครับเข้ามาสู่ที่เรือนปัตนิหรือภพที่เกี่ยวข้องกับคู่ค้าคู่สัญญาลูกค้าคนรักคู่ครองของท่านนะครับดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะก็คือการงานอาชีพของท่านนะครับดังนั้นในเดือนนี้เนี่ยคนรักคู่ครองคู่ค้าคู่สัญญาของท่านเนี่ยก็จะมาเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องการทำงานของท่านคู่ครองก็จะมีส่วนช่วยนะครับในการดูแลเกี่ยวกับเรื่องกิจการการงานของท่านรวมถึงครอบครัวก็มีส่วนช่วยในเรื่องของการงานให้ท่านได้รับผลประโยชน์จากคู่ค้าจากลูกค้าจากคู่สัญญาของท่านด้วยเดือนนี้เนี่ยคิดว่าการติดต่อสื่อสารที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการค้าการขายการเจรจาเกี่ยวกับคู่ค้าของท่านเกี่ยวกับคู่สัญญาหรือท่านที่เป็นคนค้าคนขายเนี่ยก็มีกิจกรรมที่ติดต่อกับลูกค้าเยอะพูดง่ายๆว่าลูกค้าจะเยอะเพราะว่ากิจกรรมทางการงานของท่านจะเกี่ยวกับลูกค้าคู่สัญญานะครับแล้วก็จะมีครอบครัวอย่างที่ผมแจ้งไปจะมีครอบครัวจะมีคนรักคู่ครองเข้ามาช่วยเหลือเกื้อหนุนดีครับในเดือนนี้ท่านจะมีกิจกรรมให้ทำเยอะเกี่ยวกับเรื่องการงานเกี่ยวกับการติดต่อลูกค้าของท่านไปจะเป็นช่วงวันที่21พฤษภาคมนะครับดาวศุกร์ยกย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภซึ่งเป็นภพปัตนิของท่านดาวศุกร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนวินาศแล้วก็เป็นเจ้าเรือนปัตนิดาวปัตนิย้ายเข้ามาสู่ภพปัตนิเรือนตัวมันเองเป็นเกษตราธิบดีแบบนี้ก็ต้องทำนายว่าท่านจะมีลูกค้าเยอะเลยครับในเดือนนี้ท่านจะมีกิจกรรมทางการงานที่ต้องติดต่อหรือทำงานร่วมกับคู่ค้าคู่สัญญาคู่หุ้นส่วนของท่านค่อนข้างมากเลยค่อนข้างจะยุ่งอีกอย่างหนึ่งท่านก็จะได้รับผลประโยชน์ที่ดีจากคู่ค้าคู่สัญญาคู่หุ้นส่วนและลูกค้าของท่าน อย่างที่บอกไปท่านจะมีลูกค้าเยอะเลยถ้าท่านทำการค้าการขายในเดือนนี้อีกส่วนหนึ่งก็คือท่านอาจจะมีการติดต่อลูกค้าทางออนไลน์ติดต่อลูกค้าจากแดนไกลติดต่อลูกค้าที่เป็นชาวต่างชาติเพราะว่าดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนวินาศแบบนี้ก็หมายถึงต่างถิ่นแดนไกลนะครับหรือว่าการติดต่อกันแบบออนไลน์ส่วนเรื่องความรักเนี่ยพอดาวศุกร์ยกย้ายเข้ามาโดยที่มีดาวพฤหัสเข้ามาอยู่แล้วนะครับรวมถึงมีดาวอาทิตย์ดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนปัตนิเข้ามาในภพปัตนิเป็นเกษตรอย่างที่ผมบอกว่าเดือนนี้เนี่ยคนที่โสดยังไงก็จะต้องเจอคู่แน่นอนเจอคนรักเจอเนื้อคู่เจอคู่ครองในเดือนนี้แน่ดาวศุกร์สัมพันธ์กับดาวพฤหัสบดีและดาวศุกร์ก็เป็นดาวความรักและเป็นดาวปัตนิส่วนดาวพฤหัสเนี่ยก็เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวของท่านดาวอาทิตย์ก็เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการงานดาวเหล่านี้สัมพันธ์กันหมดครับรวมถึงดาวมฤตยูนะครับก็สัมพันธ์กับดาวเหล่านี้ทั้งหมดถ้าจะให้ทายนะครับว่าคู่ครองของท่านเนี่ยจะมาจากไหนนะครับก็เป็นไปได้หลายทางอย่างเช่นคู่ครองของท่านเนี่ยหนึ่งเลยอาจจะมาจากแดนไกลเป็นชาวต่างชาติเป็นได้ครับหรือคู่ครองของท่านเนี่ย อาจจะได้พบเจอมาจากการทำงานพบเจอมาจากกิจกรรมทางด้านการงานของท่านหรือคู่ครองคนรักหรือเนื้อคู่ของท่านเนี่ยจะได้มาจากการชักชวนหรือแนะนำให้มาจากญาติพี่น้องคนในครอบครัวท่านเป็นไปได้หมดก็ถือว่าท่านจะเด่นมากในเรื่องของคู่ค้าคู่สัญญาลูกค้าในเดือนนี้และเด่นมากในเรื่องของความรักนะครับส่วนท่านที่มีคนรักแล้วมีคู่ครองอยู่แล้วเนี่ยก็จะเป็นเดือนหนึ่งที่ดีมากๆที่ท่านเนี่ยก็จะได้มีกิจกรรมในการงานร่วมกับคนรักของท่านนะครับความรักดีครับสำหรับคนที่มีคู่ครองแล้วต่อไปจะเป็นช่วงวันที่ 25 พฤษภาคมนะครับก็จะมีการยกย้ายของดาว พุธนะครับรอบที่ 2 ย้ายจากราศีเมษเข้ามาสู่ราศีพฤษภในเรือนปัตนิของท่านนะครับดาวพุธก็อย่างที่แจ้งแล้วว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะเข้ามาสู่ที่ราศีพฤษภอยู่ที่ภพปัตนิแบบนี้ก็ตอกย้ำเรื่องเดิมครับก็คือท่านจะได้ลาภผลความสำเร็จจากการค้าการขายจากลูกค้าจากคู่ค้าคู่สัญญาคู่หุ้นส่วน จากคนรักคู่ครองที่เข้ามาช่วยเหลือครอบครัวทำให้ประสบความสำเร็จนะครับในเรื่องของกิจการการงานต่างๆแล้วก็ความเป็นมรณะของดาวพุธเนี่ยก็ยังทำให้ได้ความหมายคล้ายๆกับดาวศุกร์นะครับคล้ายๆกับดาวศุกร์ก็คือดาวเจ้าเรือนวินาศก็คือท่านน่าจะมีลูกค้าคู่ค้าคู่สัญญาใหม่ๆหรือลูกค้าที่เป็นชาวต่างชาตินะครับ ที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลกับท่านก็จะสร้างผลประโยชน์และความสำเร็จให้ท่านได้เหมือนกัน แต่ในขณะเดียวกันก็อยากจะให้ท่านเนี่ยระมัดระวังปัญหาสุขภาพที่อาจจะเกิดขึ้นกับคนรักคู่ครองของท่านได้เหมือนกันครับ เพราะว่าดาวพุธเนี่ยก็เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ เข้ามาอยู่ในภพปัตนิแบบนี้ รวมถึงมีดาวมฤตยูนะครับได้ย้ายเข้ามาก่อนอยู่แล้วแบบนี้เนี่ยก็คิดว่าอาจจะต้องดูแลนิดนึงถ้ามีปัญหาอะไร คิดว่าไม่หนักหนาสาหัสมากครับในเรื่องของปัญหาสุขภาพสำหรับวันนี้ผมขอจบการทำนายดวงชะตาของท่านที่เป็นชาวลัคนาราศีพิจิกไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากคลิปการทำนายดวงชะตาของผมในเดือนถัดๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ